ครับนี่เป็นชุมชนริมรถไฟริมทางรถไฟครับผม ตอนนี้เราน่าจะไปสถานีรถไฟรถเสครับผม ผมไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อนเลยในชีวิต เรียกว่าไงครับ ถนนริมรถไฟครับ ก็คลาสสิกดีครับผม ที่จริงค่อนข้างสะดวกนะครับใช้เวลาจาก เรียกว่าไงอะ จากบางซื่อครับ SCG เลยนะครับตรง MRT บางซื่อเลย มาถึงจะยศเสอยู่แล้วครับใช้เวลาแค่10นาทีเองครับผมไวมากเลยครับ ขับรถผมว่าเป็นไปได้ยากมากเลยนะ เหมือนกับที่นี่นะฮะอะไรนะกาญจนบุรีครับผม เป็นแบบนี้เลยใช่แล้วถูกต้อง อันนี้น่าจะอ๋อโบเบครับ นั่นมันต้นไม้เลยตรงนี้นะ ตอนผมไปเกาหลีเขาจะมีเกาหลีทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเลยเขาจะมีรั้วกั้นระหว่างทางครับผม ก็ผมว่ามันคล้ายๆกันแหละแต่บ้านเรามันหยุดพัฒนาไปอะครับ ตอนนั้นผมก็นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงของทั้งเกาหลีญี่ปุ่น ไต้หวันด้วยแต่ไต้หวันมันจะออกเป็นแนวสนามบินมากกว่าครับ มันจะไม่เหมือนกับรถไฟแบบนี้ครับผม อ๋อนี่สะพานสองครับ ว้าวตากผ้าตรงนี้เลยครับผม อันนี้ก็เลี้ยงไก่โอ้โหเลี้ยงไก่ตรง โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนครับเราอยู่ในกลางกรุงเทพแล้วครับผม